สวัสดีครับ กลับมาพบกับแพรอีกแล้ว แล้ววันนี้เลยแพรจัดรถหล่อๆ มาให้อีกหนึ่งคันกับเจ้า Toyota Revo 2.4 Entry ปี 2020 นะ และคันนี้ได้จดทะเบียนปี 2021 เป็นตัว Smart Cab Prerunner ยกสูงด้วย และที่สำคัญได้เป็นรถสีดำเกียร์ออโต้หายากเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะ รับของแถมไปก่อนเลย เป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือจะเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้กว่า 20 เฉดสีสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นไฟหน้า multi-reflector แบบนี้นะ ไฟนี่มีดีไซน์สวยเลย มีเขี้ยวออกมาให้ และได้เป็นโคมไฟสวยๆ แบบนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้านะ ได้เป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยหล่อได้เป็นหน้าหมูป่านะ และยังมาพร้อมกับ ไฟสปอตไลท์ได้เป็นแบบ LED ด้วยคันนี้ ล้อแม็กตัวนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กรมดำเป็นอัลลอยเดิมจากโรงงานเลยได้เป็นแม็กขอบ 17 ดอกยางพร้อมๆ รายละเอียดสวยเลยและได้บันไดข้างขึ้นลงให้สะดวกด้วย มีโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมด ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้พร้อมและได้เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เป็นพับปรับไฟฟ้า มือเปิดได้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยสำหรับภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนัง สีดำเดินด้วยด้ายสีส้มแบบนี้ สภาพดีเลยเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดี จัดการตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว และตัวพรมด้านล่างเนี่ย เป็นแบบหนังนะ กันเลอะกันสกปรกได้ดีมาก คันนี้ได้เป็นโฉม Smart Cab แบบนี้ดูตามซอกหัวน็อต เดิมๆ ไม่เคยโดนประแจไขมาก่อนเลย และในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะ ตัดขอบคิ้วด้วยเป็นสีเทาเมทัลลิก เก๊ะด้านบนนะ เป็น cool box เนี่ย มีช่องแอร์ให้สามารถแช่น้ำได้เย็นๆ พอชื่นใจ รายละเอียดดีมาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างสำหรับตัวนี้โครงสร้างนะได้รถ เดิมๆเม็ดอาร์ตนี่เรียงสวยๆ แบบนี้เลย การันตีว่าไม่เคยตีลังกาชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะย้ำเลยว่าได้เป็นตัวยกสูง Prerunner มาพร้อมกับช่วงล่างแบบใหม่ Super Flex Suspension นะ ตัวนี้เนี่ยเขาการันตีว่านุ่มนวล ช่วงล่างมาแบบใหม่จัดทรงมาให้เรียบร้อยพร้อมกับ liner นะ ตัวนี้ได้เป็น liner ศูนย์ รถเดิม liner ศูนย์เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับความแข็งแรง ไฟท้ายด้านหลังได้เป็นแบบ LED แบบนี้เลย สวยๆ เป็นเลข 3 แบบนี้ Toyota Revo สัญลักษณ์อยู่ครบชัดเจน มือเปิดเป็นโครเมียม และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ กล้องถอยหลัง built-in ให้จากโรงงานเลย และสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกันชนแข็งๆ แบบนี้มีเซ็นเซอร์มาให้อีกต่างหาก และที่สำคัญเจ้าของเดิมนี่ แต่งปลายท่อเป็นของนิโตะมาให้นะ ได้ท่อแบบไทเทแบบนี้เลย ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบหมดและ ได้เป็นรถช่วงล่างเดิมไม่เคยดัดแปลงเสริมแหนบใด ๆ มาอ่ะมาดูในส่วนของออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อบ้าง สำหรับตัวนี้นะมี กระจกมองมุมให้สามารถปรับองศาได้คือใช้สำหรับมองมุมในตอนที่เราจอด กระจกเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะแต่ถ้าปรับแล้วมันยังเห็นมุมไม่สุดเนี่ยตรงนี้เขาเป็นตัวเสริมเข้ามาได้แบบนี้เลยโยกได้ปรับได้ตามองศาอ่ะมาดูในส่วนภายในกัน สำหรับด้านภายใน เริ่มที่แผงควบคุมก่อนตัวนี้เนี่ยได้เป็น สีดำ piano black แบบนี้กระจกไฟฟ้าพร้อมกับมือเปิดเป็นโครเมียมให้ได้กุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียงให้ย้ำเลยว่าคันนี้เนี่ยได้รถไมล์น้อยด้วยไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองรายละเอียดดีเลยจอเดิมจากโรงงานนะมาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้มี Eco Mode และ Power Mode ให้พร้อมดูในส่วนของเพดานบ้างไม่มีรอยเจิมไม่มีตำหนิเลยแล้วดูที่บังแดดนี่ยังหุ้มอยู่เรียบร้อยเลยแทบไม่เคยผ่านการใช้งานมาซ้ายขวาซอกเดิมสวยทั้งซ้ายและขวาเลยการันตีโครงสร้างและลำโพงนี่มาให้แบบเสียงเพราะๆเลยเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานมาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องเลยสำหรับคันนี้นะย้ำว่าได้เป็นรถเครื่องเดิมสีเดิมเป็นตัว 2.4 ลิตรนะแล้วก็ตัวรอยแต้ม QC โรงงานทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลยมีเบรก ABS ให้นะแล้วก็ดูหัวน็อตนะไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยดูตามซอกและดูในส่วนของตัวฝากระโปรงนะมีปั๊ม toyota นูนๆให้แบบนี้ฉนวนกันความร้อนมีมาให้พร้อมเพจเดิมเป็นรถปี 2020 นะตัวนี้นะ รายละเอียดซ้ายขวาโครงสร้างดีมากเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยและได้ดูโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดใครได้รถคันนี้ไปนะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังเป็น Toyota Revo 2.4 Entry ปี 2020 จดปี 21 นะ Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยสีดำราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8 ใบเทาเท่านั้น และเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นใครสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ทุกช่องทางของบริษัท thorauto ที่ขึ้นให้เลยวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ